สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับเคล็ดลับนะครับในการปลูกเห็ด นางฟ้าภูฐานนะครับ ปลูกยังไงให้ ดอกเขาออกนานๆแล้วก็ดอกอวบแล้วก็โตนะครับก็มีเทคนิคอยู่สองเทคนิคนะครับ วิธีแรกนะครับเมื่อเราซื้อก้อนเห็ดมานะครับเราจะเพิ่งไปเปิดดอกเขานะครับ ปล่อยเขาไว้แบบนี้นะครับให้เชื้อเขาเดินเต็มถุงแบบนี้นะครับ ก็น่าจะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับจากที่เราซื้อก้อนเห็ดมานะครับ นี่ครับตัวนี้เชื้อเขาก็เดินเต็มที่ครับพร้อมที่จะเปิดดอกนะครับการเปิดดอกก็คือเราเปิด จุกเขาออกนะครับ นี่ครับ ดึงออกเลยนะครับแล้วก็พยายามเคลียร์ตรงปากเขาออกนะครับเป็นเมล็ดแบบนี้ครับเคลียร์ออกให้หมดเลยนะครับ ก็ให้เหลือแต่ขาวๆนะครับ นี่นะครับเคลียร์ออกให้เห็นเป็น เชื้อรานะครับหรือเชื้อเห็ดเรานะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เคลียร์ออกนะครับบางครั้ง ตรงนี้เขาจะแข็งแล้วก็เห็ดเราไม่แทงดอกออกมานะครับ ครับเราก็จะทำการเปิดดอกก่อนนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ทำการเปิดดอกเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการปลูกเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับใน อาคารบ้านเรือนเรานะครับ เหมาะสำหรับใครที่อยู่ตามห้องแถวนะครับหรืออยู่คอนโดนะครับก็สามารถ ปลูกวิธีนี้ได้นะครับเพาะวิธีนี้ได้นะครับ เพราะว่าเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับตอนนี้ราคาก็ร้อยกว่าบาทนะครับโลนึงนะครับ เราซื้อก้อนเห็ดมาราคาแค่ อยู่ราวๆสิบบาทนะครับ ก็คุ้มนะครับปลูกแบบนี้นะครับก้อนหนึ่งเราได้เป็นโลเลยนะครับเก็บนะครับ ก็จะเก็บยาวๆกันเลยนะครับ ส่วนเทคนิคนะครับในการปลูก ใน บ้านเรานะครับเราไม่ต้องเอาออกไปนอกอาคารนะครับก็คือ นี่ครับ เราจะทำการเปิดพัดลมให้เขานะครับวันหนึ่งก็ประมาณสักสิบนาทีนะครับเพื่อที่จะ เพิ่ม ออกซิเจนให้เขานะครับ เพราะ เห็ดนางฟ้าครับต้องการนะครับอากาศที่ถ่ายเทนะครับแล้วก็ ประยุกต์มาใช้เป็นพัดลมนะครับ วันหนึ่งเราก็ ถ้าไม่มีเวลาเราก็เปิดเป่าไว้สิบนาทีนะครับ ถ้ามีเวลานะครับก็เปิดไว้ ครึ่งชั่วโมงนะครับยี่สิบนาทีนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็คือเทคนิคนะครับในการ เพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานเรานะครับเมื่อเราเปิด ดอกนะครับเราต้อง ทำการฉีดพรมน้ำนะครับ ก็วันละครั้งก็พอนะครับถ้าไม่มีเวลานะครับก็ใช้ ฉีดแบบนี้เลยครับ เพื่อเพิ่มความชื้นให้เขานะครับ ที่สำคัญนะครับ เห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับเขา ชอบอากาศที่เย็นนะครับ ตรงข้ามกับ เห็ดฟางครับที่ชอบอากาศร้อนนะครับ เราก็จะพรมน้ำนะครับ น้ำก็คือเราจะใช้น้ำเย็นนะครับพรมไปเลยครับเพื่อให้เขาเกิดความ เย็นนะครับ นะครับเราฉีดไปนะครับถ้าใครมีผ้านะครับ เป็นผ้าดิบนะครับหรือผ้าขาวบางนะครับก็เอามาคลุมไว้ข้างบนเลยนะครับเพื่อ อ่า ป้องกันนะครับหรือเพื่อให้อุณหภูมินะครับอยู่คงที่นะครับ นะครับฉีดไปแบบนี้นะครับ ถ้าใครเวลาก็เช้าเย็นนะครับถ้าไม่มีเวลาก็เย็นทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเห็ดเริ่มจะออกนะครับประมาณอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ นี่ครับหลังจากที่เปิดดอกมาได้สามวันนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับเห็ดเราเริ่มออกนะครับ ก็เป็นบางก้อนนะครับที่ เริ่มโผล่ดอกเห็ดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับก็รออีก ให้เขาออกมาให้ครบทุกก้อนก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการอัปเดตอีกครั้งนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับฉีดนะครับเป็นน้ำเย็นนะครับ แล้วก็ใช้พัดลมเป่านะครับสักสิบนาทีนะครับเพราะว่า จะให้อากาศเขาถ่ายเทนะครับเพราะว่าเราเอาไว้ในบ้านนะครับ นะครับเราก็สามารถซื้อมาแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้ในบ้านได้เลยนะครับไม่ต้องไปทำโรงเรือนนะครับ แล้วก็จะฉีด นะครับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้เขานะครับ ก็จะเป็นน้ำเย็นนะครับ นี่ครับเดี๋ยว อีกสามวันนะครับเรามาอัปเดตดูนะครับว่า เห็ดเรานะครับจะออกมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเปิดดอกได้ ประมาณสี่วันนะครับตอนนี้ดอกนะครับก็ ออกมาให้เราเก็บชุดแรกแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ออกหมด ทุกก้อนนะครับก็ทยอยออกกันนะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับเห็ดเรานะครับก็สามารถเก็บรับประทานได้นะครับ ครับก็ สามารถ เอาไปทำอาหารได้แล้วนะครับตอนนี้ชุดแรกนะครับ เพราะว่าชุดหลังก็กำลังจะออกนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับน้ำเย็นนะครับ เราก็จะฉีดไปเลยนะครับฉีดใส่ในก้อนเห็ดเลยนะครับ ครับหนึ่งครับน้ำที่เราเอาไปพรมนะครับก็เป็นน้ำเย็นนะครับแล้วก็ วันหนึ่งเราจะเปิดพัดลมใส่นะครับถ้าเราเก็บไว้ ในบ้านนะครับ ลมไม่ถ่ายเทนะครับเราก็สามารถใช้ พัดลมนะครับเป่าสักสิบนาทีนะครับ ครับก็เป็นวิธีการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ ในอาคารบ้านเรือนนะครับ เป็นเทคนิคที่ธนวัฒน์ Channel นำมามอบให้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามครับกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ